สิ่งที่นักเรียนจะสังเกตได้นะคือข้อสอบมันจะซ้ำกันนะครับ นักเรียนมาดูปีนี้นะซ้ำไม่ซ้ำดูปีนี้ เราผ่านปี61ไปแล้วนะผ่านไป2ปีแล้ว มาดูปี62ไอ้ข้อเนี้ย ซ้ำแบบเต็มๆเลยนะครับแต่มันจะไม่ค่อยใช่ข้อสอบเดิมนะแต่เนื้อหาจะเป็นเนื้อหาเดิมมาดูยังไงนะครับข้อนี้บอกว่า เดี๋ยวย่อลงนิดหนึ่งผู้ต้องใช้พื้นที่ในการเขียน โอเค ข้อที่9นะครับบอกว่าการทดลองผสมพันธุ์พืช มีดอก2สีได้แก่สีแดงและสีขาวโดยสีแดงเป็นยีนเด่นใจดีบอกมาด้วยนะครับ และ R ใหญ่ สีขาวเป็นลักษณะด้อยควบคุมด้วยยีน R เล็กโอเคนะครับทำการทดลองต่อโดยนำต้นที่มีดอกสีแดงในรุ่นที่1มาผสมกันได้รุ่นที่2จะเป็นไปตามข้อใดโอเค ทีนี้มาดูนะครับ มาดู ก่อนอื่นครูถามก่อนว่า พอเราได้สีแดงข้อนี้บังเอิญเข้าใจดีนะสีแดงเป็นยีนเด่นสีขาวเป็นยีนด้อยมาให้เลย จีโนไทป์ ข้อนี้ครูจะไม่บอกละ จีโนไทป์จะมี3แบบ นักเรียนเราบอกครูซิมีแบบไหนบ้าง อันแรกคือ
R ใหญ่กับ R ใหญ่
อาใหญ่
R ใหญ่กับ R เล็กแล้วก็
กับ
R เล็กกับ R เล็กครับ
อาเล็กกับอาเล็ก
เก่งมากนะครับเห็นไหม เอามาจากไหนก็มันเหมือนเดิมแต่มันเปลี่ยนสัญลักษณ์ใช่ไหมจากเดิมที่เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็กแล้วก็ B เล็ก B เล็กใช่ไหมอันนี้ก็เปลี่ยนแค่เป็นตัว R ทีนี้เราก็แปลงออกมาเป็นฟีโนไทป์ เราก็จะได้ฟีโนไทป์ว่าเป็น อันนี้ดอกสี
แดงพันแท้
พัน
หัว
อันที่สองคือ
แดงพันทาง
แดงพันทาง
เดินคนแห่ง
แดงพันทางตัวที่สามคือ
ขาวพันธุ์แท้
ครับ
ขาวพันแท้
ขาวพันแท้นะครับ ในที่แดงขาวๆนี่หมายที่ดอกสีอะไรนะ ทีนี้นักเรียนลองดูนะรุ่นพ่อแม่มีดอกสีแดงกับดอกสีขาวผสมกัน จีโนไทป์ที่เราจะทราบเลยคือดอกสีอะไรสีแดงหรือสีขาวที่จะทราบชัวร์ๆเลย
แดงครับ
แดงครับ
ที่เราจะทราบชัวร์ๆเลยคือสี
เอ๊ะ สีขาวครับ
เพราะมันมีอยู่กรณีเดียวเข้าใจไหม
ครับ
ตรงนี้ก็เลยเป็น R เล็กกับ R เล็กเคลียร์นะเพราะมันมีอยู่ตัวเดียวที่จะเป็นสีขาวได้ ทีนี้สีแดงนี่เราต้องมาดูอีกครั้งว่ามันจะเป็นเบอร์1หรือเบอร์2การที่เราจะรู้ว่ามันเป็นเบอร์1หรือเบอร์2เราต้องมาดูรุ่นลูก ถ้าเป็นเบอร์1ลูกที่ออกมาต้องเป็นสีอะไรทั้งหมด
แดงทั้ง
สีแดงทั้งหมดถ้าปรากฏว่ารุ่นลูกมีสีขาวเกิดขึ้นด้วยแปลว่าจีโนไทป์ที่ครูเลือกใช้ต้องเป็นเบอร์1หรือเบอร์2
เบอร์สอง
สองครับ
เบอร์2เข้าใจนะว่าทำไมครูต้องใช้ตรงนี้เป็น R ใหญ่ R เล็ก เพราะว่าเรามาวิเคราะห์รุ่นลูกแล้วนี่มันมีสีขาวปนเข้ามาด้วย เคลียร์นะ เสร็จปุ๊บ ต่อมาเขาบอกว่าทำการทดลองต่อโดยนำดอกสีแดงในรุ่นที่1มาผสมกัน ทีนี้เราไปดูดอกสีแดงว่าดอกสีแดงนี่มีจีโนไทป์แบบไหนบ้างครูผสมรุ่นพ่อแม่ก่อนนะเราจะได้รุ่นพ่อแม่แบบนี้ ปาบปาบ ปาบ แดง กับขาวขาวก็เป็น R เล็ก R เล็กแดงก็คือ R ใหญ่ R เล็กนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็น R ใหญ่กับ R เล็กอันนี้ก็เป็น R เล็ก R เล็ก R ใหญ่ R เล็ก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 เดี๋ยวลบกัน รีบไปหน่อย ตรงนี้นักเรียนตามทันนะก็คือเอาจีโนไทป์จากคนนึงมาจากด้านบนอีกอันนึงมาจากด้านล่างมาใส่ตรงนี้นะครับก็มาเข้าคู่กันนักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้จะได้ดอกสีแดงต่อดอกสีขาวอัตราส่วน2ต่อ
2 ต่อ 2
2เนี่ยมันมี2ช่องอันนี้ก็มี2ช่องหรือคิดเป็นร้อยละ50ต่อ50เห็นไหมเราบอกได้แม้กระทั่งว่าตรงเนี้ยคือร้อยละ50 50บอกได้แม้กระทั่งว่าตรงนี้คือถ้าเป็นสีแดงต้องเป็นจีโนไทป์แบบ R ใหญ่ R เล็กมาจากนี่ถ้าเป็นสีขาวต้องเป็น R เล็ก R เล็กแบบนี้ในอัตราส่วนร้อยละ50ต่อ50ถ้าเราเข้าใจโจทย์เห็นไหมเราจะบอกได้ลึกกว่าที่มันเป็นด้วยซ้ำนะครับเสร็จปุ๊บโจทย์บอกว่าไงโจทย์บอกว่านำดอกสีแดงในรุ่นที่1มาผสมกันได้รุ่นที่2เอาสีแดงนี่มาผสมกันดังนั้นเราจะได้ F2 ว่าแดง ผสมกับแดง ซึ่งตรงนี้ก็คือ R ใหญ่กับ R เล็กอันนี้ก็เป็น R ใหญ่กับ R เล็กนะครับพอมาผสมกันนะครับเราก็มาเข้าตารางเหมือนเดิมเลย ผสมกันเหมือนเดิมเลยตรงนี้ก็เป็นสีแดงตรงนี้ก็เป็นสีแดงอันนี้ก็คือ R ใหญ่ R เล็กอันนี้ก็คือ R ใหญ่ R เล็ก ช่องแรกก็เป็น R ใหญ่กับ R ใหญ่นะคือ R ใหญ่ตัวนึงมาจากนี่ R ใหญ่อีกตัวนึงมาจากนี่นะตามลูกศรตรงนี้ช่องนี้ก็จะเป็น R ใหญ่มาจากตรงนี้ R เล็กมาจากตรงนี้อันนี้ก็เป็น R ใหญ่มาจากด้านบน R เล็กจากด้านล่างอันนี้ก็เป็น R เล็กกับ R เล็ก นักเรียนลองบอกอัตราส่วนครูซิดอกสีแดงต่อดอกสีขาวในอัตราส่วนเท่าไหร่
3 ต่อ 1
1
3 ต่อ 1หรือคิดเป็นร้อยละ
25
75
70
75 ต่อ 25เห็นไหม ถ้านักเรียนจำที่ครูสอนตอนช่วงต้นชั่วโมงได้มันก็จะมาซ้ำเดิมอีกแล้วอัตราส่วน3 ต่อ 1เนี่ยหลอกหลอนอยู่ตรงนี้แหละนะครับครูถึงบอกว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องพันธุศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบปี59ปี60ปี61เขาจะออกเนื้อหาที่เดิมแต่ถามว่าข้อสอบมันจะเหมือนเดิมไหมมันไม่เหมือนเดิมหรอกครับ เพราะว่าคนคิดโจทย์เขาก็จะคิดไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับแต่ความรู้ที่เราจะใช้เนี่ยเป็นความรู้เดิมนะครับ ทีนี้มาดู มาผสมกันรุ่น F2 จะเป็นไปตามข้อใดมีดอกสีขาวร้อยละ50ถูกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ถูก ต้นที่มีดอกสีแดงมี คู่ยีนแบบ R ใหญ่ R เล็กเท่านั้นถูกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ เพราะว่าตรงนี้มันมีแบบ R ใหญ่ R ใหญ่มาด้วย ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดอีก ต้นดอกสีแดงมีลักษณะเป็นยีนคู่ R ใหญ่ R ใหญ่ร้อยละ50ถูกไหม
ไม่ค่ะ
ถ้าเราจะคิดในส่วนของ จีโนไทป์ที่เป็น R ใหญ่ R ใหญ่ตรงนี้ถามว่าร้อยละเท่าไหร่ก็คือ1ใน4หรือเราคิดเป็นร้อยละ25นะครับครูเพิ่มเติมให้ นะครับ ตรงนี้ถ้าจะให้ถูกคือร้อยละ25ข้อที่4บอกว่าต้นที่มีดอกสีแดงและต้นที่ดอกสีขาวในอัตราส่วน3ต่อ1ถูกไหม
ถูกค่ะ
เนี่ยแดงต่อขาว3ต่อ1ก็จะตอบข้อ4นักเรียนก็เห็นว่ามันซ้ำกันนะซ้ำยังไงก็นี่ไงข้ออะไรที่เป็นดอกสีปีก่อนถามอะไรสีม่วง ใช่ไหมเนี่ยสีม่วงกับสีขาวปีนี้มาเปลี่ยนเป็นสีแดงถามว่าอันที่ทำเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิม จึงเป็นที่มาว่าทำไมครูถึงพยายามสอนเนื้อหาเดิมซ้ำๆเป็นว่าครูอยากให้เรียนเห็นว่าถ้านักเรียนเรียนเข้าใจแล้วเนี่ยไม่ว่านักเรียนไปสอบอะไรหรือสอบปีไหนๆมันก็จะเป็นเนื้อหาที่เดิมนะครับ เนื้อหาที่เดิมแต่ว่าถามว่าข้อสอบมันจะเหมือนเดิมไหมมันไม่เหมือนเดิมหรอกนะครับ เดี๋ยวได้ยินเสียงเดี๋ยวครูไปรับเพื่อนเข้าห้องก่อน ไม่มีแสดงว่าส่งข้อความใช่ไหม มีคนถามอะไรไหมเกี่ยวกับข้อนี้ ไม่มีนะถ้าไม่มีเดี๋ยวครูไปข้อถัดไปนะ